สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มีโครงการดีๆมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือโครงการปันรักปันสุขสร้างรอยยิ้มอิ่มความสุขนะคะ ขอเชิญชวนทุกคนเนี่ยร่วมบริจาคเข้ามูลนิธิมิตรภาพสงเคราะห์บ้านพักคนชราหญิงติวานนท์ค่ะ เราไปรับบริจาคกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปทำความดีกัน แต่ว่าเราจะไปทำที่ไหนกันเนี่ยก็ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงที่มูลนิธิบ้านพักคนชราหญิงติวานนท์กันแล้วค่ะ งั้นเราไปบริจาคของกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้บริจาคของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่นู้น แล้วก็ตอนนี้เรารอเอกสารอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้บริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่ทุกคนร่วมบริจาคมาเนี่ยเราก็นำมามอบเป็นเงิน แล้วก็ซื้อของบริจาคไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นบ้านพักของ คุณยายนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาบริจาคกันได้นะคะ ที่มูลนิธิมิตรภาพสงเคราะห์คนชราหญิงติวานนท์ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้กลับมาถึงวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว ก็จากที่เราได้นำของไปมอบนะคะ เราก็รู้สึกดีใจมากที่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่มอบของให้คุณยาย แล้วก็มอบเงินบริจาคให้กับทางมูลนิธินะคะ เพื่อเอาไปช่วยเหลือเนี่ยคุณยายต่อไป แล้วก็ถ้าใครนะคะที่สนใจก็สามารถเข้าไปบริจาคหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆ ได้เลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้ที่พวกเราไม่ได้ทำกิจกรรมนะคะ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะ จึงพวกเราเนี่ยต้องการที่จะ save ตัวเราเองแล้วก็ save คุณยายนะคะ รักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย